ป้านกขา
หืม
ป้านกหนีบผมทุกวันเลยเหรอคะ
อุ้ยใครจะไปหนีบผมทุกวันพี่หมวยหนีบทุกวันผมก็เสียหมดสิ
แต่ว่าผมป้านกเรียงเส้นสวยเหมือนเพิ่งหนีบมาเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่
นี่หนีบตั้งแต่วันเสาร์นะ
เหรอคะ
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารสี่วันแล้วอะ
โหดูสิ
ใช่
เหมือนเพิ่งหนีบมาใหม่ๆเลยค่ะป้านก
ป้ามีเคล็ดลับ อยากผมสวยนานสี่วันเหมือนป้าป่ะอ่ะพี่หมวยเอาไปใช้
อยากสิ อุ้ยขอบคุณค่ะป้านก แต่ว่าป้านกไม่สระผมสี่วันเลยเหรอคะ
ก็จริงอะดิไม่ได้สระผมเลยสี่วันแล้วเนี่ย
อุ้ย
พี่หมวย
อ้าวว่าไงน้องนิว
เป็นอะไรคะไม่สบายเหรอ
อืมเมื่อคืนพี่ไปปาร์ตี้มาดึกเลย
ไปปาร์ตี้
ไปปาร์ตี้ยันเช้าเลย
แล้วได้นอนไหมเนี่ย
โอ้ไม่ได้นอนหน้าก็โทรมอยู่เนี่ย
เอานี้ไปใช้เลย ศรีจันทร์มอยเจอไรเซอร์
หืมว่าแล้วเชียว
ตัวนี้จะช่วยกู้ผิวให้ผิวฉ่ำ ไปทาตอนนี้เลยเดี๋ยวนิวจะหนีบผมให้ด้วยเนี่ยผมฟู โอ้ย
คืนเมาไหลหอดบ่ได้ล้างหน้า อากาศก็เย็นด้วยช่วงนี้ นอนแบบไม่ได้ล้างหน้า นอนแบบเครื่องสำอางด้วย เครื่องหนีบซูเปอร์วีกับศรีจันทร์ ควรมีติดบ้านนะคะเลิศ
พี่คะหนูเอาเหรียญมาแลกค่ะ
อ๋อได้เลย เท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
พันหนึ่งค่ะพี่พี่พี่ไม่ต้องนับนะคะหนูนับมาแล้ว
เดี๋ยวพี่นับอีกรอบเพื่อความชัวร์หนึ่งสอง
พี่หนูนับมาแล้วยังไงก็ครบแน่นอนค่ะ หนูรีบค่ะเร็วๆไม่ต้องนับค่ะเอามาให้หนูเลยหนูจอดรถขวางทางอยู่นั่นน่ะ
อ๋อโอเคโอเคพันหนึ่งนะ นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่
แค่นี้เนี่ยเหรอพันหนึ่ง เฮ้ย ขาดอีกตั้งห้าร้อยน้อง
สวยนะ
เจ๊กระเป๋าอันนั้นแถมเหรอคะ
ใช่ค่ะซื้อครบพันแปดร้อยได้ฟรีเลยนะคะ
อยากได้เป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกสาว ขอซื้อเลยได้ไหมคะ ถ้าซื้อพันแปดเขาไม่มีตังค์
ต้องขอโทษจริงๆนะคะถ้าเจให้ลูกค้าคนอื่นก็ต้องอยากได้เหมือนกัน
งั้นไม่เป็นไรค่ะ เอาแค่อันนี้แล้วกัน เท่าไหร่คะ
เออลูกค้าคะ
คิดเงินผิดเหรอคะ
อ๋อเปล่าค่ะ พอดีเจ๊มีกระเป๋าใบหนึ่งที่เจ๊ซื้อมาเจ๊ฝาก Happy Birthday ลูกสาวด้วยนะคะเจ๊ให้ฟรีๆเลย
อุ๊ยเกรงใจจังเลยค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจเลยลูกค้าน่ะเป็นลูกค้าประจำมาซื้อของจนเจ๊จำได้แล้ว
ขอบคุณมากค่ะเจ๊
ฉันเป็นคนดีอีกแล้ว
พี่วันนี้หนูกลับสองทุ่มนะหนูต้องทำโอ
สองทุ่มเลยเหรอ
ใช่งานเยอะเจ๊ให้ทำโอเดี๋ยวหนูกลับเองนะพี่ไม่ต้องมารับหนูไปก่อนนะพี่ตอนเย็นไม่ต้องมารับนะ
เอ๊ะ แฟนมะเหมียวนี่มาทำอะไรมะเหมียวมะเหมียว เห็นแฟนเธอน่ะไม่แอบอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะ
แฟนหนูจะมาทำไมพี่พรจำคนผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดจริงๆเนี่ยอยู่ตรงข้างเสาไฟอ่ะ
ไหน พี่ทีนมาทำอะไรตรงนี้
พี่ผ่านมาแถวนี้เลยแวะมาดู
มาดูอะไร
ดูว่าหนูทำงานอยู่หรือเปล่า
ทำไมต้องมาดูพี่ไม่เชื่อใจหนูเหรอ
เปล่าเปล่าแค่เป็นห่วงเลยแวะมาดู
ถ้าพี่ไม่เชื่อใจหนูแบบนี้จะอยู่กันรอดได้ยังไง ถ้าเป็นแบบนี้นะ ก็ต่างคนต่างอยู่เถอะหนูไม่ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เมียวฟังพี่ก่อน
Primer เบลอรูขุมขนของมิลเล่คือปังมาก เนื้อ primer จะมีความฉ่ำๆเงาๆ ปกปิดรูขุมขนได้ดีมาก เนื้อเกลี่ยง่ายไม่หนักผิวไม่เป็นก้อน ไม่ทำให้หน้าหมองระหว่างวันด้วยค่ะ ใครที่เน้นปกปิดแนะนำให้ลง primer ตัวนี้ก่อนลงรองพื้น แต่ถ้าใครเน้นลุคใสๆสบายๆ ใช้ตัวนี้แทนรองพื้นได้เลยค่ะ
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que vem a bom. Menina, fica à vontade, faça a festa. Me liga.
Primer มิลเล่มาแล้วจ้าสาวๆ ตัวช่วยเบลอรูขุมขนให้ผิวหน้าเรียบเนียน มาพร้อมกันแดด เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกและยังช่วยล็อกเมคอัพให้ติดทนตลอดวันอีกด้วย ใครรออยู่จิ้มตะกร้าเลยค่ะ
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันคงไม่เข้าต้องคิดถึงเธออย่างคนบ้า อยู่ใจก็พามันลำบากพูดที่เธอก็มันอยากจะคิดว่าจะไปแต่สุดท้ายทนไม่ไหวแค่ที่พายที่รักเธอมา
ตายแล้วเธอมาขับรถฉันรถฉันได้ยังไง ขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ดูสิรถฉันเป็นรอยหมดเลยต้องรับผิดชอบนะ
เจ๊ครับ ขอโทษครับ ให้ผมรับผิดชอบยังไงครับ
ต้องรับผิดชอบสิค่าซ่อมก็ประมาณพันห้าจ่ายมาเลย
ผมเพิ่งมาสมัครงานครับ ผมยังไม่มีเงินเลยครับ
งั้นก็มาทำงานใช้หนี้ฉันเลยหนึ่งอาทิตย์
ครับครับได้ครับ
กวาดบ้านเสร็จทำไมไม่ถูบ้านก่อน
ครับผมได้ครับ
เหลืออีกหกวันเธอต้องมาทำอย่างนี้ทุกวันนะ
ครับได้ครับเจ๊ครับ ผมทำงานถึงหนึ่งอาทิตย์นั้นนะครับ
จ้าโอเคจ้าอะเจ๊เอาทิปให้ห้าร้อยนะ ร้านสะอาดขึ้นเยอะเลย ทีหลังก็ขับรถระวังหน่อยนะหนุ่มนะ
ขอบคุณครับ
ดูลูกดีๆนะ อย่าให้ลูกเล่นแต่โทรศัพท์ล่ะ
เฮ้ย อย่าพูดมากนะรำคาญ
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีจ้ะ วันนี้ของมาเยอะรีบเติมให้เสร็จเลยนะ
ค่ะเจ๊
ดื้อจังเลย พ่อจะนอนก็ไม่ได้นอน
ก็หนูไม่มีเพื่อน หนูอยากเล่นกับพ่อ
เฮ้ย มามาสมพู่
เอ้าเธอ พาลูกมาทำไม
คุณแม่
มาไงลูก
ป่าดาวลื้อมากเลย จะนอนก็ไม่ได้นอน
ให้เลี้ยงลูกไม่ได้ให้นอน
ก็คนมันง่วง
งานก็ไม่ได้ทำให้อยู่บ้านเลี้ยงลูกแค่นี้ก็ทำไม่ได้
จะพูดมากรำคาญ อยู่กับแม่ไปเลย พ่อจะกลับไปนอนแล้ว
เจ๊คะ หนูขอให้ลูกอยู่ที่นี่ด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ นี่ที่ทำงานนะ ไม่ใช่สถานที่เลี้ยงเด็ก
ขอร้องนะคะเจ๊ไม่มีใครดูให้หนูจริง
ก็ได้แค่วันนี้วันเดียวนะ
อันนี้อะไรคะคุณแม่เหมือนลูกปลาเลย
มันคือวิตามินบำรุงผมของลีกาโน่ค่ะลูก
คุณแม่หนูอยากได้อันนี้
เดี๋ยวเลิกงานแม่ซื้อให้นะ ป้าดาวอย่าวิ่งลูก
ฮ่าฮ่าสนุกจังเลย
ชมพู่
ฮ่าฮ่า
ป้าดาวทำอะไรลูก
คุณแม่ตะโกนใส่หนู
ไปจัดการลูกเธอให้เรียบร้อยแล้วค่อยกลับมาทำงาน
ไปป้าดาวพ่อมารับแล้ว
แกตื่นแล้วเหรอไอ้ผัวเฮงซวยงานก็ไม่รู้จักทำเลี้ยงลูกให้ก็ไม่ได้
อะไรวะ จะไปนอนแป๊บเดียวเองไม่ได้เหรอ
แกจะไปไหนก็ไปเลยนะไม่ต้องมายุ่งกับฉันกับลูก
คุณแม่
ไม่เป็นไรลูกต่อไปแม่จะเป็นทั้งแม่และพ่อให้หนูเอง
อะไรวะ
เจ๊คะนี่ลดได้ไหมคะ
ลดไม่ได้ของซื้อของขายจะมาลดง่ายๆได้ยังไง
หนูมีร้อยสิบบาทอะเจ๊
เศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่บาทสองบาทก็กำไรนะถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อออกไปเลย
ไม่เอาก็ได้นะ
สวัสดีค่ะเจ๊
มาอะไร
มาเช็คของค่ะมีอะไรขาดไหมคะ
เดือนหนึ่งแล้วเหรอขายของยังไม่ได้เลย
เดือนหนึ่งแล้วค่ะเจ๊ขอเช็คของหน่อยนะคะ
ขายของก็ไม่ดีของก็แพงเซลล์ก็มาอยู่นั่นแหละ
เจ๊คะสุดท้ายราคาเหลือขวดเดียวสั่งเลยไหมคะ
เอ้าก็เหมือนไม่ได้ขายทำไมมันหมด
สั่งเลยไหมคะตอนนี้มีโปรสองแพ็คแถมหนึ่งแพ็คนะคะ
สองแพ็คแถมสองเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะบริษัทจัดโปรมาแบบนี้นะคะ
ไปบอกเจ้านายเธอเลยนะที่จะขายของน่ะให้มันใจใหญ่กว่านี้หน่อยอะไรลดได้ก็ลดอะไรแถมได้ก็แถม
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่ะเจ๊เห็นใจกันหน่อยนะคะคนละครึ่งทางเนาะเจ๊เนาะ
งกขนาดนี้ใครจะอยากซื้อของด้วย
วันนี้เจ๊รับกี่แพ็คดีคะ
ไม่รับไม่รับขอลดแค่นี้ก็ไม่ได้ขอสองแถมสองก็ไม่ได้
สรุปวันนี้ไม่รับใช่ไหมคะ
ไม่ไม่มีฉันก็ไม่ขาย
อายุเยอะขึ้นผิวก็หมองคล้ำแถมปัญหาผิวเหี่ยวย่นก็ตามมาอีกขนาดนี้แล้วใช้ตัวไหนก็ไม่ค่อยจะเห็นผลแต่เห็นน้องที่ร้านใช้วัสลีนโปรเดอร์มาสูตรสามแล้วผิวกระจ่างใสขึ้นก็ว่าจะลองใช้ดูหน่อยนี้ช่วยลดปัญหาผิวหมองคล้ำสะสมช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นแบบนี้จะรออะไรล่ะก็ต้องจัดเลยสิคะแต่ถ้าใครที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อยผิวขาดความกระชับแบบนี้แนะนำให้ใช้วัสลีนโปรเดอร์มาสูตรหกด้วยตัวนี้เขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยลดปัญหาผิวหย่อนคล้อยช่วยให้ผิวดูกระชับใครสนใจทั้งสองสูตรกดสั่งในตะกร้าสีส้มเลยค่ะ
อีก แต่เห็น ตัว เห็น เพราะ ขึ้น
วันนี้พามาดูออเดอร์ลูกค้าขายส่งจากจังหวัดทางภาคใต้กัน ไม่ว่าจะเป็นเจลอะโลสโมโตะ บัวหลวง เซรั่มบำรุงผมมีทั้งสีเขียวและสีชมพู ไม่ว่าจะเป็นครีมจุฬาเฮิร์บหรือทรีทเมนต์ไบโอ ทางร้านเราก็มีพร้อมจัดส่งให้ลูกค้า เพียงลูกค้าเปิดบิลกับทางร้านเรา เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ลูกค้าก็สามารถนำสินค้าไปบวกกำไรเพิ่มได้เลยค่ะ ทางร้านของเราเปิดให้บริการทุกวัน เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ลูกค้าท่านไหนสนใจทักหาแอดมินได้เลย ทางเรายินดีให้บริการค่ะ
โอ้ยปวดท้อง
มะเหมี่ยวถุงไซส์เล็กหมดไปเอามาให้พี่หน่อย
โอ้ได้ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะถุง
thank you จ้า
โอ้ย
มะเหมี่ยวเอารองพื้นมาเติมหน่อยนะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยค่ะค่ะ โอ้ย โอ้ย
พี่คะครีมตัวนี้มีอีกไหมคะอ๋อมะเหมี่ยวไปดูของให้ลูกค้าหน่อยสิ
อ๋อได้ค่ะ โอ้ยปวดท้องไม่ไหวแล้ว
อ้าวมะเหมี่ยวไปนั่งอะไรอยู่นั่นเป็นอะไรน่ะ
หนูปวดท้องค่ะ
ปวดท้องปวดตั้งแต่เมื่อไหร่
ปวดตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
แล้วทำไมไม่บอกไหวไหมกลับบ้านไหมไปหาหมอไหม
หนูไม่กล้าบอกไม่อยากกลับบ้านกลัวโดนหักเงิน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกไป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 หาหมอหน้าซีดหมดแล้วนั่น
แต่ว่าหนูจะโดนหักเงินไหมคะ
ไม่หักหรอกไปหาหมอแล้วก็เอาใบรับรองแพทย์มานะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
น้องคะ แนะนำครีมให้ลูกสาวพี่หน่อยค่ะ
อยากได้ครีมประมาณไหนคะ
เอาที่แบบใช้แล้วหน้าไม่มันทำให้หน้าไม่เป็นสิวค่ะ
แนะนำตัวเนี้ยค่ะ
อันนี้ดีแล้วเหรอคะ อยากได้แบบดีกว่านี้ค่ะ
ถ้าดีๆก็แปดเก้าร้อยอะค่ะ
น้องคะ
ค่ะคุณพี่
อันนี้มีแบบซองไหมคะ
แบบซองเหรอคะ
ปกติพี่เดินแต่ไอคอนสยามสยามพารากอนที่มาเที่ยวอะค่ะ พี่ก็เลยอยากเอาไปใช้ชั่วคราวค่ะ
หรอคะ
เท่าไหร่คะเจ๊
เจ็ดร้อยเก้าสิบกับหกร้อยห้าสิบค่ะ เป็นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบค่ะ
ชาตินี้พ่อแม่กีดกันไว้เฮาฮักกัน
เป็นหยังความฮักของเฮาคืออาภัพแท้อ้าย
อ้ายขออธิษฐานบ่ว่าอีกกี่ภพกี่ชาติก็ขอให้เฮามาพ้อกันและจำกันได้ทุกชาติไปยกเก็บนี้ไว้เด้ออ้ายสิเก็บไว้อันหนึงเฮาสิฮักกันตลอดไป
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ เจ็บตรงไหนไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
เอ้า คุณคะคุณ
นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว เมื่อไหร่จะเจอคนมีสร้อยแบบเรา ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหนนะ โทษนะครับ ที่นี้มีกาแฟขายไหมครับ
อ๋อมีค่ะ
เฮ้ย นั่นสร้อยของคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณพลครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นสวนสนุกกันนะ
สวัสดีครับอ๋อ ลูกค้ามาถึงแล้วเหรอครับ เร็วพาลูกไปเลยนะครับ ผมต้องคุยงานกับลูกค้า
อีกแล้วเหรอมิทีนทุกวันนี้คุณทำแต่งานไม่มีเวลาให้ฉันกับลูกเลยนะ
ผมอยากให้พ่อไปด้วยครับ
พ่อรีบไปทำงาน เดี๋ยวไว้วันหน้านะลูก
มิทีนมิทีน
สวัสดีครับลูกค้ารอนานไหมครับ
อ๋อ ไม่นานค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อพอลล่าค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมแค่รู้สึก ทำไมผมรู้สึกผูกพันกับผู้หญิงคนนี้จัง